สวัสดีค่ะทุกคนที่นี่ BannSaendeeGarden นะคะ จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ประเทศไทยนะ อันนี้เราก็เลยจะทำแปลงผักเพิ่มนะคะ แล้วเอาเศษอาหารของแม่ มาเท ผสมน้ำแล้วก็เทราดไปทั้งแปลงแบบนี้แล้วนะคะ น้องหมามากินแล้วนะ บางส่วนแต่ว่าไอ้ที่เหลือตรงนี้ก็คือเขาไม่กินแหละมันบูดมันเน่าแต่ผักชอบนะคะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะเอา แกลบมาใส่นะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเอามูลวัวใส่ก่อนดีกว่า น้องหมาจะได้กินยากเนาะ <laughs> เอามูลวัวมาใส่ก่อนนะ เดี๋ยวให้มูลวัวเขาเป็นฝุ่นแล้ว เดี๋ยวเราจะไปซื้อมาอีกนะคะ อันนี้จะใส่เป็นแบบโรยบางๆ เพราะว่า จะทำสลับชั้น มูลวัว เราก็แกลบนิดหน่อยนะคะ นี่มูลวัวไปเลยจ้ะ แปลงผักทุกแปลงเราก็จะหาอินทรีย์วัตถุมา ผสมกันแบบนี้นะคะ หาอะไรได้ในช่วงนั้นเราก็จะหามาผสมให้ จะได้เพิ่มแร่ธาตุนะคะ ทำสลับชั้นแบบนี้ดินจะฟูดีค่ะ ใส่มูลวัวเดี๋ยวไปเอาแกลบมาใส่สลับชั้นไปค่ะ ด้านล่างเลยอ่ะเราใส่เป็น หญ้าแห้งที่เราถางออกนะคะ ทุกคนหญ้าเลยแล้วก็เศษไม้แห้งอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นเนี่ยเป็นเศษ เปลือกข้าวเศษเปลือกผัก ฮะ มาหายเลยตัดจ้าหนูยังไม่ได้ตัด เอาเท่าไหร่
มันพอปะ
มันยังไม่ห่อเลย
เดี๋ยวเบิ้ง
เดี๋ยวไล่หมาให้อะไรด้วยอะไรจะมาดูผักกาด เขาก็จะมาซื้อผักกาดน้องสาวนะคะ น้องสาวปลูกผักกาดเขียวนะคะ ทุกคนแล้วแบบว่ายังไม่ห่อนะแต่ต้นใหญ่ เพราะว่าเราบำรุงแบบนี้แหละ เป็นผักออร์แกนิกปลอดสารนะคะ นี่ แล้วก็จะเติมแกลบนะคะ เติมแกลบสองบุ้งกี่ เดี๋ยวเราจะผสม ดินใส่ นะคะเราไปเอาดินที่เท่าเตาเผาถ่านมา นี่ได้มาหนึ่งรถ เป็นดินเตาถ่านทุกคน ได้มาหนึ่งรถก็เทเลยจ้า เราใช้ดินเตาถ่านที่มีถ่านป่นแล้วก็เศษถ่านเล็กถ่านน้อยนะคะเอามาผสมทำดิน เดี๋ยวเอามูลวัวแล้วก็แกลบมาผสม ส่วนผสมเราไม่ตายตัวนะคะ แล้วแต่ว่าเราอยากได้อันไหนเยอะเราก็ผสมไปได้เลย เราจะใส่แกลบเยอะกว่ามูลวัวนะคะ เราจะได้ช่วยเป็นอินทรีย์วัตถุ เราก็จะคนไปเลยจ้า ดินหนึ่งรถก็ได้เยอะนะ เผื่อๆต้องเติมแกลบเพิ่มอีกหนึ่งหรือสอง ตะกร้านะคะ ปกติเราก็จะมีใบไม้นะคะ เอามาผสมด้วย แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูเศษหญ้าที่ตัดจากสนามหญ้ามาเพิ่มนะคะ นี่เศษหญ้าจากสนามหญ้า ช่วยอุ้มน้ำด้วย ช่วยอุ้มน้ำช่วยให้ความชื้น ยังอยู่ในแปลงดีนะ เราใส่แบบนี้แหละทุกคน เวลาทำผักแต่ละครั้งผักจะงามดี มีอะไรใส่อะไรได้ก็คือใส่หมดนะคะ ไม่กักเลย หาอะไรได้ช่วงไหนถ้าไม่มีเศษฟางเศษอันเนี้ย เศษหญ้าที่ตัดจากสนามเราก็ใส่เป็นใบไม้แทนนะคะ เป็นใบก้ามปูใบอะไรก็ได้ ใบกระถินใบก้ามปูได้หมดนะคะ ทุกคน เพิ่มแร่ธาตุ ตอนเขาเปื่อยเขายุ่ยก็คือดีทั้งนั้นนะคะ เราไม่ได้หมักนะคะ เราใช้เลย เราถือว่าการรดน้ำทุกวันก็เป็นการหมักปุ๋ยนะ กว่าผักจะโตเขาก็จะหมักไปคู่กันกับดินค่ะ วันนี้เราเข้างาน 9 โมงเช้า เราก็มีเวลา คลุกดินผสมดินไว้ เราก็จะหว่านเมล็ดผักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวดูก่อนว่ามีอะไรจะหว่าน เราจะทำเป็นค้างผักด้วย ข้างบนเราจะยึดทำเป็นค้าง แล้วก็ด้านล่างเราจะปลูกผักต้นนะคะ จะทำเหมือนกับที่เราทำไว้ทุกแปลงเนาะ เราก็ทำแปลงค้างแบบนี้ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการปลูกผักของเรานะคะ ทำแบบนี้เพิ่มพื้นที่ในการปลูกผัก ได้ปลูกผักหลากหลาย เราได้กินผักเยอะด้วยค่ะ ดีกว่าปลูกพืชแบบหนึ่งแปลงต่อหนึ่งอย่างนะคะ แบบนี้ดีแล้ว อันไหนขึ้นค้างก็ทำค้างขึ้นไปด้วยกัน อันไหนอยู่ในแปลงเป็นพืชต้นเตี้ยก็คือทำแบบนี้ไปเลย เราทำแบบ เติมชั้นวัสดุในดินให้เพียงพอเขาก็งามค่ะ เราใช้เป็นปุ๋ยคอกนะคะ แล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์ เป็นปุ๋ยเม็ดของปุ๋ยอินทรีย์นะ เราก็ใช้ แล้วก็น้ำหมักต่างๆที่เราได้นะคะ น้ำหมักผักผลไม้น้ำหมัก ปลานะคะ เราหมักเอง ถ้าเราจะใส่น้ำหมักทุกวันเราก็แค่ ใส่ทีละน้อยค่ะ ไม่แบบว่าไม่ใส่เยอะนะ เดี๋ยวผักใบเหลือง ผสมน้ำแล้วก็รดในบัวนะคะ นี่ ดินจะฟูนะคะ เวลาดินเขายุ่ยตัวแล้ว ถ้าผสมดินแบบนี้หนึ่งรดก็เพียงพอนะทุกคนนะ ก็จะได้เยอะ เดี๋ยวเราจะเอาไปเทใส่แปลง พอดิบพอดีมากเลยอีก อันสุดท้ายก็หมดพอดีนะคะ เต็มแปลงพอดีด้วย หนึ่งรถ โอเค เสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็รดน้ำไว้ ยังพอมีเวลาเหลืออีกหน่อยนึง เราจะหว่านเป็น คะน้าฮ่องกงไว้ บางๆนะคะ ดูว่าหนึ่งซองเขาจะได้เท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะไปหาผักบุ้งแก้วมาปลูกนะคะ ซองหนึ่งมีนิดเดียวเอง ไม่เป็นไรหว่านบางๆไว้ค่ะ พอได้ค่าเวลาเนาะ เผื่อเขาเกิดมาได้กิน หว่านไว้ตรงนี้ หว่านไว้ด้านข้างนะคะ จะได้จัดสรรแปลงไปด้วย ยามเขาเกิดก็จะได้อยู่แค่ด้านข้าง ฝั่งนี้คะน้าฮ่องกง ฝั่งนี้เราจะปลูกถั่วนะคะ ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวแล้วเราจะทำค้างขึ้น เอ๊ะหรือจะทำแตงกวาดินนะ แตงกวาตรงนี้แตงโมตรงนี้แตงกวา ถั่วฝักยาวดีกว่า เดี๋ยวแตงกวาทำด้านหลังนะคะ หวังว่าจะดี ถั่วฝักยาวก็โอ้โหเม็ดเยอะอยู่นะ อายุเก็บเกี่ยวประมาณ 40-45 วัน เดี๋ยวเราจะปลูกจากทางนี้มาแล้วกันเนาะ หยอดเมล็ดห่างกันไม่เยอะนะคะ เม็ดพันธุ์มี55เมล็ดนะคะดูว่า จะงอกกี่เมล็ดเนาะหลังจากนี้นี่ค่ะ รดน้ำไว้ให้เขาก่อนเลย เช้านี้สำหรับการปลูกผัก นี่ ถ้าขึ้นค้างมาเขาก็จะขึ้นไปนี่ถั่วฝักยาวด้านล่างตรงนี้เป็นคะน้าฮ่องกงนะคะเราหว่านเสร็จเรียบร้อยแล้วในวันนี้นะ รอดูผลผลิตค่ะ แปลงนี้ก็จะมีมะเขือถั่วพูเอ้ยมะเขือถั่วฝักยาวแล้วก็คะน้าฮ่องกงนะ คะน้าป่องต้นอ้วนนั่นเอง เรียบร้อยขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะวันนี้ก็จะขอลาไปก่อนแค่นี้นะคะไว้เจอกันใหม่ค่ะกับการปลูกผักเล็กๆนะคะค่อยๆขยับขยายนะคะทุกคนที่นี่ BannSaendeeGarden ที่จังหวัดเพชรบูรณ์สวัสดีค่ะบ๊ายบาย